สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ภาพรวม Case Study และปรโลกนิวส์
ก่อนที่พวกเราจะได้ฟัง Case Study นี่นะครับ ตอนนี้อยากจะเกริ่นความถึงความเป็นมา ของ Case Study ในรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ที่ถ่ายทอดทาง DMC นิดนึงนะครับ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2545 นะครับ พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หรือที่เราเรียกกันว่าคุณครูไม่ใหญ่นะครับ ได้เมตตา เปิด โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาขึ้น ซึ่งช่วงแรกเป็นการเล่าธรรมะ กันภายในหมู่สมาชิกที่วัดนะครับ จะมีการถ่ายทอด ไปบ้างตามบ้านต่างๆ ก็โดยทางโทรศัพท์นะครับ ต่อมาก็ทางเป็นอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาสู่ระบบ ถ่ายทอดทางสัญญาณผ่าน ดาวเทียมนะครับ พัฒนากันมาตามลำดับ ผู้ฟังแต่เริ่มต้นนั้นเป็นสมาชิก ภายในที่วัด เป็นผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่วัด นะครับ พอระยะหลังมาการเผยแพร่กว้างขึ้นนะครับ ก็มีผู้ฟังหลากหลายทั้งภายในและต่างประเทศ และก็ทั้งคนที่ฟังภาษาไทยได้ และคนที่ฟังภาษาต่างประเทศได้นะครับ มีการแปล ผู้ฟังจึงมีหลากหลายครับ ตั้งแต่ เด็กเล็กๆที่เกิดมาไม่นาน จนกระทั่งผู้ที่กำลังจะไปเกิดใหม่ครับ ฟังกันทุกเพศทุกวัย เนื่องจากผู้ฟัง มีหลากหลายเพศหลากหลายวัย นะครับ รวมทั้งระยะหลังหลากหลายความเชื่อนะครับ การ เล่าธรรมะ จึงต้องมี สื่อประกอบนะครับ บางช่วงเป็นเพลงธรรมะ หรือเพลงประกอบเรื่องที่เล่านะครับ บางช่วงก็เป็นการพูดการแสดงธรรมการเล่าธรรมะนะครับ บางช่วงก็เป็นภาพนะครับ เพื่อให้ผู้ฟังนั้น มีความเข้าใจ ในเนื้อหาธรรมะนะครับ การถ่ายทอด สัญญาณผ่านดาวเทียมนี้ถ่ายทอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไปทุกทวีปทั่วโลกนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาประมาณ 19:30 น.ถึงเวลา 22 น.ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ พักวันอาทิตย์1วัน ส่วนช่วงเวลาอื่นเป็นการรีรันครับ คือนำเทปที่เคย เล่าในรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันแล้ว มาทบทวนมาถ่ายทอดนะครับ ในรายการ ที่ถ่ายทอดทาง DMC โดยเฉพาะช่วงที่ถ่ายทอดสดนะครับ 19:30 น.ถึง 22 น.มี รายการหนึ่งนะครับที่ เป็นรายการยอดฮิตที่มีผู้ฟังติดตามกันมากที่สุด คือรายการ Case Study นะครับ เกิดขึ้นมาจากที่ว่ามีนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะครับ เขียนจดหมาย มาถามคุณครูแม่ใหญ่ ถึงเรื่องความสงสัยของตัวเอง นะครับโดยเฉพาะเรื่องกฎแห่งกรรม การเวียนว่ายตายเกิดนะครับ คำถามนั้นมีหลากหลายครับ แต่ว่าสรุปแล้ว มีคำถามอยู่2กลุ่มใหญ่ๆครับ กลุ่มแรกถามว่า ชีวิตที่ประสบสุข ประสบทุกข์ในปัจจุบันนั้น เกิดจากกรรมอะไรที่ทำมาในอดีต นะครับ ชีวิตที่ประสบสุขเช่นนะครับ เกิดมาแล้วสวยหล่อผิวพรรณดีนะครับอันนี้มีรูปสมบัตินะครับ หรือเกิดมาแล้วรวยประสบความสำเร็จทางธุรกิจอันนี้ทรัพย์สมบัตินะครับ หรือเกิดมาแล้วอายุยืนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ สติปัญญาเฉลียวฉลาดนะครับ เรียนเก่งนะครับ อันนี้คุณสมบัตินะครับ ชีวิต เกิดมาแล้วประสบสุขทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเพราะได้ประกอบเหตุอะไร มาในอดีตชาติ นะครับหรือชีวิตที่ประสบทุกข์ในปัจจุบันนะครับเช่น ทุกข์จากเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับเป็นโรคหัวใจโรคมะเร็ง หอบหืดเบาหวานความดันพวกนี้นะครับ สารพัดโรคแหละครับที่ถามมา หลายร้อยโรคครับ เป็นเพราะไปทำกรรมอะไรมาในอดีต นะครับ นอกจากทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บแล้วนะครับยังมีทุกข์จากเศรษฐกิจนะครับปัญหาเศรษฐกิจเช่น เกิดมาก็ลำบากยากจนนะครับอดอยากแร้งแค้นนะครับเกิดในตระกูลคนรับใช้นะครับต้องไปรับจ้างเขาเหนื่อยก็เหนื่อยทรัพย์ก็ได้น้อยนะครับ หรือ ไม่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจล้มละลายไฟไหม้ถูกปล้นถูกขโมยถูกโกงเป็นหนี้เป็นสินนี่นะครับอันนี้เราเรียกว่าทุกข์ทางเศรษฐกิจนะครับ ทุกข์ที่เกิดจากปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ทุกข์จากปัญหาครอบครัวครับนะครับสามีขี้เมานะครับ ถูกสามีทำร้ายนะครับหรือสามีเจ้าชู้นะครับ หรือมีภรรยานะครับ มีอาการทางประสาทมีลูกปัญญาอ่อนนะครับ เกิดมาแล้วกำพร้าไม่รู้ใครเป็นพ่อเป็นแม่นะครับหรือเกิดมาแล้วต้องมาพลัดพรากจากกัน อันนี้เป็นปัญหาครอบครัวนะครับ ก็จะเขียนมาถามว่าปัญหาครอบครัวเหล่านี้นะครับเกิดจากวิบากกรรมอะไรในอดีตชาตินะครับ ทุกกลุ่มสุดท้ายคือปัญหาสังคมครับ นะครับเช่น เกิดมาแล้วอยู่ในภาวะในประเทศที่มีภัยสงครามนะครับ หรือเกิดมาแล้วสิ่งแวดล้อมไม่ดีเลยนะครับมีแต่อบายมุขรอบบ้านรอบตัวนะครับ หรือเกิดมาแล้วนะครับ ไปเกิดในนอกบุญญาเขตครับห่างไกลพระพุทธศาสนา อยากทำบุญมันก็ลำบากลำบากนะครับไม่มีพระจะให้ทำนะครับเขาก็ถามมาว่าวิบากกรรมอะไร จึงต้องมาเกิดในดินแดนเหล่านี้ มาเกิดปัญหาสังคมเหล่านี้นะครับ ก็เขียนจดหมายมาถามอันนี้เป็นคำถามกลุ่มแรกนะครับ คือชีวิตมีสุขหรือทุกข์ในปัจจุบันเพราะทำกรรมอะไรมาในอดีตนะครับ คำถามกลุ่มที่2ครับ ถามว่า หมู่ญาติมิตร เมื่อมีชีวิตอยู่ ทำดีแบบนี้ทำชั่วแบบนี้นะครับ ขณะนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน มีความเป็นอยู่อย่างไรนะครับ ครับคำถามก็อยู่2กลุ่มครับกลุ่มแรกถามถึงเรื่องราวที่เป็นสาเหตุในอดีต นะครับกลุ่มที่2ถามถึงผลที่เกิดขึ้นในอนาคต ในโลกหน้าครับ ก็เป็นความเมตตาครับ ที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านใช้คำว่าฝันในฝันนะครับ นำความรู้นะครับ เรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนี้ มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งนักเรียนอนุบาลฝันในฝันพิทยานะครับ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็ ชอบใจครับเพราะไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน นอกจากจะบอกสาเหตุที่มาที่ไปแล้ว ยังบอกวิธีแก้ไขเลยครับ ว่าจะแก้ไขวิบากกรรมทำอย่างไร นะครับเพราะนั้น พอเราได้ฟังแล้วเราก็รู้เลยครับรู้เรื่องราวของชีวิต ว่า ถ้าสุขแบบนี้ทุกข์แบบนี้เป็นเพราะ ทำอะไรมาในอดีต ก็เป็นเหมือนกระจกเงาส่องตัวเองแหละครับว่าตัวเองเนี่ยบางทีมันก็ตรงกับตัวเองครับ ว่ามีสุขแบบนี้มีทุกข์แบบนี้เพราะทำอะไรมา แล้วต้องแก้ไขอย่างไร นะครับ แล้วก็ตัวอย่างของคนที่ เมื่อมีชีวิตอยู่ทำดีทำชั่วแบบนี้นะครับ ตายแล้วตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนมันก็เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของคนที่มีชีวิตอยู่ครับ สิ่งใดที่ผิดพลาดแล้วไม่รู้ว่าผิดพลาดมันก็แก้ไขครับ สิ่งใดที่ประพฤติดีอยู่แล้วก็จะไม่ ไปทำในสิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรมครับเพราะรู้ว่า คนที่ทำแบบนี้ตายแล้วตอนนี้ไปรับทัณฑ์ทรมาน เสวยวิบากกรรมอยู่ณที่แห่งหนตำบลใด เพราะรู้ว่า คนที่เคยทำแบบนี้ตอนนี้ตายแล้วไปเสวยวิบากกรรมอยู่ณภพภูมิใดครับ นะครับ ก็เป็นการ ปิดประตูอบายเปิดหนทางสวรรค์หนทางพระนิพพานครับ แล้วทำให้เกิดความซาบซึ้งเชื่อมั่น ในเรื่องของสัมมาทิฏฐินะครับคือ กรรมดีกรรมชั่วมีจริงนะครับ โลกนี้มีที่มา โลกหน้ามีที่ไป คำว่าโลกนี้มีที่มาก็คือแต่ละคนมีความแตกต่างกันเพราะ แต่ละคนมีกรรมที่ทำมาแตกต่างกันเป็นที่มา ของชีวิตในโลกนี้ และโลกหน้ามีที่ไปก็คือตายแล้วไม่สูญใช่ไหมครับ สัตว์ที่เป็นโอปปาติกะมีจริงนะครับเทวดามีจริงเปรตมีจริงสัตว์นรกมีจริงนะครับ สมณพราหมณ์นะครับที่รู้แจ้งโลก หรือพระพุทธเจ้ามีจริงนะครับ พระอรหันต์มีจริงนะครับผู้ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม รู้แจ้งโลกตามรอยบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีจริงนะครับ เมื่อ ซาบซึ้งเกิดความศรัทธาเลื่อมใส มีความรู้เรื่องสัมมาทิฏฐิแล้วตอนนี้ก็มาถึงการปฏิบัติตนนะครับชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับเป็นชาวพุทธที่แท้จริงครับ นะครับ สั่งสมบุญอยู่เป็นนิจ นะครับด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนานะครับ ก็จึงเป็นที่มา จากคำถามของนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่ถามมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ปี 45 มาถึงปัจจุบันนี้ครับก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วครับ จดหมายที่เขียนเข้ามาถามเนี่ยประมาณ 1,100 ฉบับนะครับเวลาเราฟัง Case Study นะครับ ให้เรา ฟังเหมือนอุปมาแบบนี้นะครับว่า สุขทุกข์ที่ คนที่เขียนจดหมายเข้ามาถามนะครับ มันเหมือนกับเขากำลังเก็บผลไม้ ที่เขาเคยปลูกไว้ในอดีตแต่ตอนนี้มันมาสุกนะครับ ถ้าเป็นสุขก็ผลไม้รสหวานนะครับ ถ้าเป็นทุกข์ก็ผลไม้ที่เป็นพิษ ที่ตัวเองเคยปลูกเอาไว้นะครับในอดีต นะครับ ก็มาส่งผลในปัจจุบัน แต่ สิ่งที่ตัวเองกระทำในปัจจุบัน มันเหมือนกับผลไม้ใหม่ครับที่เพิ่งปลูก นะครับถ้า เป็นความดีเป็นบุญกุศลก็หมายถึงผลไม้ที่มีรสหวานนะครับ ถ้าเป็นบาปอกุศลก็หมายถึงผลไม้ที่เป็นพิษนะครับ ซึ่งมันจะรอเวลาในการให้ผล นะครับ ซึ่งคุณยายอาจารย์มารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงนะครับ เคยกล่าวเคยสอนไว้ว่า บุญกุศลที่เราทำในปัจจุบันนะครับ มักจะให้ผลในปัจจุบันเนี่ย10ไม่เกิน 20% ครับ แต่หลังจากเราละโลกไปแล้วนะครับก็จะให้ผลเต็มที่เพราะฉะนั้น เวลาเราฟังนะครับ บางคนนั้น กำลังเสวยสุขหรือเสวยทุกข์และกำลังทำกรรมดีกรรมชั่วนะครับ มันก็จะมี สิ่งที่สลับซับซ้อนเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับบางคนกำลังเสวยสุขอยู่นะครับ แต่ว่ากำลังทำบาปอกุศลอยู่แต่ก็ทำบาปอกุศลยังมีความสุขครับ เพราะว่าเหตุในอดีตกับผลปัจจุบันเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยครับ เพราะว่าเหตุในอดีต ที่กระทำมาส่งผลในปัจจุบัน กับเหตุในปัจจุบันเนี่ยมันตรงกันข้ามกันครับ หรือบางคนกำลังเสวยทุกข์อยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ก็กัดฟันครับประกอบ เหตุดีๆในปัจจุบัน เพราะทุกปัจจุบันเกิดจากเหตุไม่ดีในอดีตใช่ไหมครับเลยเสวยทุกข์ในปัจจุบัน แต่เหตุดีๆในปัจจุบันเนี่ยมันกำลังจะส่งผลในอนาคตนะครับ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ได้เวลาฟัง Case Study ก็จะเข้าใจนะครับแล้วก็ น้อมนำมาเป็นกระจกเงาส่องดูตัวเองครับ ว่า ในเคสนี้ประสบทุกข์ เรามีทุกข์แบบนี้ไหม ในเคสนี้ประสบสุขเรามีสุขแบบนี้ไหม อะไรเป็นสิ่งดีนะครับรักษาเหตุนั้นไว้ดีนะครับเช่นบางคนมีโภคทรัพย์สมบัติมากเพราะทำทานมาดีนะครับ เรามีไหมถ้าเรามีเรารักษาการทำทานของเราให้ดีในปัจจุบันนะครับถ้ายังไม่ทำให้รีบทำนะครับใครประสบทุกข์เพราะเหตุอะไร เรากำลังทำประกอบเหตุแบบนี้ไหมหรือเรามีทุกข์แบบนี้ไหม คุณครูแม่ใหญ่แนะนำให้แก้ไขอย่างไรนะครับ แล้วเมื่อมีความรู้แล้วนะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวครับ หาบุญต่อครับนำความรู้เหล่านี้ไปเล่าให้กับหมู่ญาติของเราฟังให้ญาติโยมฟังนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการบวชของเราและการ ที่จะเกิดประโยชน์กับหมู่ญาติสืบต่อไปครับความรู้ในเรื่องสัมมาทิฏฐินี้นะครับ ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิตนะครับ ละชั่วทำดีทำใจผ่องใสตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งพวกเรา จะได้ฟังสืบต่อไปนะครับในแต่ละเคสแต่ละเคส ก็จะมีการสรุปไว้ตอนท้ายด้วยนะครับว่ามีสาระสำคัญมีประเด็นที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับขอเชิญธรรมญาติทุกท่านนะครับได้ติดตามฟัง Case Study นะครับ แล้วอย่าฟังเฉยๆนะครับ ให้พินิจพิจารณานะครับเอาธรรมะเป็นกระจกเงาส่องดูตัวเองครับ อะไรเป็นสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติตามเพื่อให้เกิดความสุข นะครับ อะไรที่เป็นสิ่งต้องระมัดระวังละเว้นนะครับ ถ้าฟังอย่างนี้ได้ก็จะเป็นประโยชน์กับเราในการฟังธรรมนะครับสวัสดีครับ